อยากรู้ของใครก่อนไม่ทราบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเองมาเอง
มา
เปิดรายการแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย
คุณว่าหมากชอบไง
ก็จะชอบผู้หญิงที่ มีเส้นรอบแขนแบบว่า
อ๋อเหรอ
ทำไมต้องเอาเส้นรอบแขนคือใหญ่
ใหญ่ๆนิดนึ
แขน
ง
เส้นรอบแขนใหญ่
ใหญ่ได้แล้วไงอีก ลูกครึ่งไหมหรือว่าไทย
ลูกครึ่ง นิดนึงนะ
ลูกครึ่ง
นิดนึง
แล้วไงแล้วไง
ไม่ได้เถียงไม่ได้เถียง
แบบ
ผมยาวผมสั้น
ยาวๆเวลากอดแล้วก็
ผมยาวผมยาว
เวลาก่อนแล้ว
นิดนึง นี่ไม่ได้พูดอะไรที่สอบเป็นคิมเลยนะเนี่ย
เอาพูดถึงคิมอะนะคิมเบอรี่เนี่ยนะ
ชัดๆง่ายๆไปเลย
ก็ได้ข่าวว่าคุณก็ได้ควงคู่จิ้นไปทำบุญกันแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยอย่างนี้
ใช่ครับผมก็
เป็นการอะไรทำบุญร่วมชาติ
ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าครับผม
ตอบที่พี่แม่ถามก่อนเป็นการทำบุญร่วมชาติหรือเปล่า
ก็
หนวดมันดีมันนี่เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ทำบุญเพื่อเสริมอะไรให้มันอะไรดีๆอ่ะครับ
อ๋อเหรอให้มันดีให้มันดีกันทั้งคู่
ให้มันดีๆนะทั้งคู่ครับผม
อ๋อเหรอ
ครับครับ
โอ้แดง ไฟมันแรงหูแดงหูแดงไฟมันแรงไฟมันแรง ต
หมากหูแดงอีกแล้วอ่ะ
กลงมันจริงใช่ไหม
โอ้ยคุณพี่
ฮะ
ไม่รักกันใครจะไปทำบุญด้วยกัน พวกเรานั่งกันอยู่เงี้ยเรายังไม่เคยไปทำบุญกับหมากเลย เคยไปไหมหนวด
แม่ใครฮะ
ทำบุญกับหมาก
ก็ไม่ได้รักกันนี่
นอกจากทำบุญแล้ว
ทำ
ยังทำเป็นอย่างอื่นด้วย
เช่น
ทำหน้าที่ตากล้องส่วนตัว มีช่างภาพส่วนตัว
อันนี้ถ่ายละครครับ
อ๋อเห
ถ่าย
อ๋อ
รอ
ละครที่เยอรมันครับผม
อ๋อเหรอแต่อันนี้อยู่ในฉากด้วยเหรอ
ครับ มี
หมากขึ้นชื่อว่าหมากไม่เนียน
ก็เรา
อืม
ก็
นี่อะไร
หิมะตกหิมะตก
โอ้ยไฮโซ
ก็ถ่ายรูปให้
ครับผมก็เห่อกล้องเห่อกล้องครับเห่อกล้องเห่อกล้อง
เหรอ แล้วคนอื่นทำไมไม่ถ่ายเขาอ่ะ
เออ
ถ่ายแต่คิมเบอรี่อ่ะ
คนอื่น เขาทำงาน
เอาแล้วในรูปนี้ไม่เห็นมีทีมงานเลยเขาไปไหนกันหมดเหรอฮะทีมงาน เอ๊ะปกติไปก็เที่ยวก็ต้องถ่ายรูปกลุ่มๆไง
หมู่ไม่มี
เอ้า อ๋อนี่ไปกันสองคนเหรอ อยากรู้จริงๆอ๋อ
ไลน์มาถามก็ได้ ไลน์มาถามก็ได้
เดี๋ยวตอนนี้นะ หมากนะ นั่งมาทั้งรายการนะไม่มีเหงื่อตอนนี้เหงื่อแตก
หลังๆคุณอัพรูปคู่กันบ่อยนะ
ครับผม
อ๋อก็
อ๋อ ชอบมันเนาะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยเนี่ย
ชอบมันเนาะ เวลามาตอบเรื่องนี้มันจะแบบตะกุกตะกักตลอดอะ
เอ้ยเมื่อกี้เราถามคำถามเรื่องสเปคของแต่ละคนอยู่ไม่เหรอ
เออสเปคสเปคแล้วตกลงสเปคยังไงสเปคคุณยังไง
ก็คืออย่างนี้
เอาพยักหน้าพยักหน้าด้วย
เอางี้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสเปคไหม
ครับผม
จบไปเลย
อ่ะรู้เรื่องรู้เรื่อง